ที่สุดเลยครับพี่น้องครับเรื่องราวข่าวสารสิ่งที่ดีๆกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารสิ่งที่ดีๆครับของน้องไรอัลกาจบัณฑิตครับพี่น้องครับปังไม่ไหวครับเมื่องานเพลงหมอดูหมอใจครับโอ้โห ทะยานเข้าไปถึง 700,000 วิวกันเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับและก็บ่มีทีท่าว่ายอดวิวจะหยุดครับพี่น้องครับมุ่งสู่1ล้านวิวบ่น่าจะเกินอาทิตย์นี้แท้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับกับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะฮะก็ได้ออกมากล่าวถึงพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับหรือว่าสิเป็นในงานเพลงที่ร้อง feat กันกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับไรอัลครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ 700,000 วิวเข้ากับเพลงหมอดูหมอใจครับ feat กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขอให้ยอดวิวทะยานไปเรื่อยๆนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับกับเพลงหมอดูหมอใจครับวันนี้ก็ขอบคุณ 700,000 วิวครับ
โอ้โห งานนี้ครับพี่น้องครับเล่นเอา FC แม่ปลื้มอกปลื้มใจกันแบบยกใหญ่เลยนะฮะเมื่อยอดวิวครับของเพลงหมอดูหมอใจครับพี่น้องครับโอ้โหผมถึงบอกเลยว่าปังไม่ไหวฮะเนาะสิ่งที่น้องไรอัลครับออกมาขอบคุณนะครับ 700,000 วิวนะครับการที่กับเพลงหมอดูหมอใจครับที่จะเข้าสู่ 700,000 วิวได้นะครับตรงนี้ครับต้องยกเครดิตนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับของน้องไรอัลหรือว่าจะเป็น FC แฟนคลับของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับที่เขาไปซอยกันดันยอดวิวที่ซอยสนับสนุนเบิ่งเพลงชมเพลงนะครับของลูกสาวแห่งชาติลูกชายแห่งชาติเนาะนะครับให้มียอดวิวที่ปังๆได้ขนาดนี้แล้วก็เพลงหมอดูหมอใจครับที่ยอดวิวอยู่ที่ 700,000 กว่าวิว 760,000 นะครับพี่น้องครับก็วิวอยู่ในขณะนี้แล้วก็อยู่ที่ลำดับในมาแรงอยู่ที่14ในมาแรงนะครับพี่น้องครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหทะยานขึ้นไปแตะอยู่ที่4ในมาแรงครับเป็นอีหยังที่แบบว่าน่าชื่นใจมากๆเลยนี่ล่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับมันคือแรงสนับสนุนครับที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทั้งสองคนทั้งสองบ้านนะครับที่เป็นสายลมใต้ปีกครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นศิลปินที่เฮาฮักนะครับบ่ว่าจะเป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะทำอะไรครับ FC แฟนคลับก็เข้าไปร่วมมือเข้าไปซอย support ตลอดบ่ว่าจะเป็นน้องไรอัลครับโอ้โห ต้องยอมรับเลยครับว่าพ่อๆแม่ๆ FC น้องไรอัลเนี่ย ใจถึงพึ่งได้ น่ารักมากๆเลย บ่ว่าสิเป็นน้องไรอัลครับ จะไปทำกิจกรรมไปแสดงอยู่ไสนะครับ พ่อๆแม่ๆน้องไรอัลครับก็ไปซัพพอร์ตลูกชายแห่งชาติ ทุกครั้งไป นี่ล่ะ แล้วเพลงครับหมอดูหมอใจ ที่กำลังเป็นกระแสครับ พี่น้องครับ แม้แต่ขาหมอลำนะ ว่าง่ายๆคือขาหมอลำหรือว่าในแนวเพลงลูกทุ่งอีสานก็คือตัวผมนี่ล่ะนะฮะ ยอมรับนะครับว่าไม่ค่อยจะได้ฟังเพลงในแบบลูกทุ่งแบบลูกทุ่งแบบภาคกลางนะครับ ส่วนมากก็จะมาในแนวเพลงลูกทุ่งอีสาน แนวหมอลำอีสานนะครับซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ถามว่าลูกทุ่งภาคกลางบ่แม่นว่าบ่ได้ฟังเลยนะครับ ฟังบ้างแต่ว่าบ่ได้เยอะเท่ากับลูกทุ่งครับ หรือว่าหมอลำทางเขตภาคอีสานเนาะ พอครับเพลงหมอดูหมอใจ ที่มีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หรือว่าจะเป็นน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับพี่น้องครับ ที่ได้ร้องคู่กันครับ ยิ่งฟังครับพี่น้องครับ มันยิ่งเพราะ ยิ่งฟังมันคือม่วนขึ้นไปเรื่อยๆ เอา ยิ่งฟังครับพี่น้องครับ มันเริ่มม่วนขึ้นไป เริ่มติดหู เริ่มม่วนนะฮะ จังหวะนะฮะ มันเป็นเพลงที่จังหวะ โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะก็บ่แม่นว่าโจ๊ะแบบฮาร์ดคอร์แบบกระโชกโฮกฮากครับ เป็นจังหวะโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะแบบน่ารักน่ารักครับพี่น้องครับ จังหวะสนุกสนุกสนาน ในแนวเพลงตรงนี้ และก็บวกกับบุคลิกครับของศิลปินครับ บ่ว่าสิเป็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หรือว่าจะเป็นน้องไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ย ที่มาถ่ายทอดอารมณ์เพลงตรงนี้ครับพี่น้องครับ ยิ่งฟังครับ บุคลิกทั้งสองคนครับ มันยิ่งเข้ากับเพลง อันนี้ยอมรับเลยนะครับพี่น้องครับว่า ผมไม่ค่อยถนัด บ่ถนัดในแนวเพลงลูกทุ่งภาคกลางนะครับ แต่ว่าเมื่อได้ฟังครับพี่น้องครับ เมื่อได้ฟังเพลงที่ทั้งสองคนมาร้องคู่กันเนี่ย ในแนวเพลงแบบลูกทุ่งจ๋าๆ ลูกทุ่งทางภาคกลางพี่น้อง รู้สึกว่ายิ่งฟังมันยิ่งได้อรรถรส ยิ่งฟังมันยิ่งม่วนนะพี่น้อง ผมเชื่อแน่ว่าพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นคอเพลงในเรื่องของลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งหมอลำคือกันครับผมเนี่ย หลายคนครับพี่น้องครับได้ฟังแล้วต่างมีความสุขต่างม่วนนะครับ ยิ่งฟังยิ่งติดหูยิ่งฟังยิ่งเพราะพี่น้องครับ นี่คือปรากฏการณ์นะครับของสองฝากฝั่งของศิลปินครับบ่ว่าสิเป็นน้องไรอัลนี่ก็มาแนวสายลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นแนวสายหมอลำครับได้มาร้องคู่กันแหมรู้สึกว่า DNA มันเข้ากันนะพี่น้องตอนแรกก็คิดอยู่คือกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นจั่งใดนะฮะแต่ว่าหารู้ไม่ว่าหลายคนก็เป็นห่วงหลายคนก็เป็นห่วงเด้พี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีบ่นะครับอย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่สมัยน้องเรียนอยู่ประถมจนถึงมัธยมนะครับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับเป็นสายประกวดนะครับและก็คว้ารางวัลร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับมัธยมคว้านักร้องคว้ารางวัลชนะเลิศครับนักร้องลูกทุ่งระดับมัธยมมาแล้วครับรางวัลชนะเลิศพร้อมเด้พี่น้องครับไม่ใช่ไก่กานะประวัติของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับไม่ธรรมดานะครับเป็นสายประกวดเป็นสายลูกทุ่งเป็นสายนะครับชนะเลิศในเรื่องของการประกวดร้องเพลงมาโอ้โหหลายเวทีนะพี่น้องนี่แหละครับจึงทำให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับร้องเพลงลูกทุ่งได้ออกมาแบบน่ารักและก็ได้ออกมาดีเลยทีเดียวนะครับคิดว่าครับพี่น้องครับยอดวิวเพลงหมอดูหมอใจเนี่ยคงทะยานแตะ1ล้านวิวในบ่น่าเกินอาทิตย์นี้แท้แน่นอนด้วยแรง support ของพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับของน้องๆทั้งสองบ้านซอยกันครับพี่น้องครับเนาะแม่เห็นยอดวิวเห็นเพลงประสบผลสำเร็จนะครับเห็นเพลงเห็นพ่อแม่พี่น้องของเฮาชื่นชอบนะครับรู้สึกว่าดีใจครับแทนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่าสิเป็นน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับที่มีผลงานเพลงที่ร้องคู่กันไว้แล้วนะครับ FC แฟนคลับต่างยอมรับต่างชื่นชอบนะครับพี่น้องเนาะและก็รอครับพี่น้องครับรอในเรื่องผลงานต่อไปของน้องทั้งสองของศิลปินทั้งสองท่านนะครับว่าจะได้ เป็นแบบใดอีกนะครับ FC แฟนคลับต่างคนก็ต่างลุ้นนะครับ ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมนะครับ ผมว่ามีแท้แน่นอน รอ ปูเสื่อรอเลยครับ เอาละครับ คลิปนี้ครับด้วยความปลื้มปิติด้วยความดีอกดีใจเนาะกับยอดวิวทั้งสองกับยอดวิวของเพลงของลูกชายแห่งชาติกับลูกสาวแห่งชาติ ที่ได้ร้องคู่กันไว้ ขอบคุณแรงใจครับที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปครับ มีความรู้สึกนะครับ คิดเห็นว่าจั่งใดเม้นคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ คุยกันในฐานะ FC แฟนคลับคนหนึ่งก็แล้วกัน คลิปนี้ สวัสดีครับ